สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับซากันโตสุพ่ายกับทางด้านเวลฟอเรสโกฟุไปหนึ่งประตูต่อสามนาโกย่าแกมปัสพ่ายกับทางด้านเซเรโซโอซาก้าไปหนึ่งประตูต่อสองวิเซอร์โกเบเอาชนะด้านคาชิวะเรโซไปสองประตูต่อหนึ่งโทชิกิเอสซีพ่ายกับทางด้านเกียวโตเซงก้าไปหนึ่งประตูต่อสองคาชิมะแอนเลอร์เอาชนะด้านกัมบะโอซาก้าไปสองประตูต่อศูนย์เทป้าคูทัตสึพ่ายกับทางด้านซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและอาวิปาฟุกุโอกะเอาชนะด้านของวีวารานาสกิไปสองประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเชียหญิงชิงแชมป์เวียดนามเอาชนะด้านเมียนมาไปสี่ประตูต่อศูนย์และกัมพูชาเอาชนะด้านติมอร์เลสเต้ไปสามประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล AFF U สิบเก้า ชิงแชมป์เยาวชน เวียดนามพ่ายกับทางด้านมาเลเซียไปศูนย์ประตูต่อสามและทีมชาติลาวนะครับเอาชนะด้านทีมชาติไทยไปสองประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสก็อตแลนด์ลีกครับ เลดโรเวอร์เอาชนะด้านปีเตอร์เฮดไปหกประตูต่อศูนย์คายพ่ายกับทางด้านบอนนี่ลิโกสไป หนึ่งประตูต่อสองอาบอตนะครับเอาชนะด้านของคาวเดนวีดไปสามประตูต่อศูนย์อาบดีนเอาชนะด้านของดัมบาตันไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับคือทางด้านของคิวมานอสนะครับเสมอในเก้าสิบนาทีกับทางด้านของแพทริกทิเทอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งเป็นทางด้านแพทริกทิเทอร์ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปด้วยประตูห้าประตูต่อสี่ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกชัตเตอร์โซลิกอสนะครับพ่ายกับทางด้านมารีบอลไปศูนย์ประตูต่อสอง เค ไอ แควกสวิกเอาชนะด้านโบโดกิมไปสามประตูต่อหนึ่งเดนาโมบาตูมี่เสมอกันทางด้านสโลวานบาริสลาวาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟาเลนวาลอสนะครับเอาชนะด้านโทบอลคอสตาเนไปห้าประตูต่อหนึ่ง ซี เอฟ อาร์ คูเสมอกันทางด้านของ เอฟ ซี ฟิลนิกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับคือทางด้านของลินฟิล เอฟ ซี นะครับกับทางด้านนิวเซนนะครับซึ่งเป็นทางด้านลินฟิล เอฟ ซี นะครับเอาชนะทางด้านของเดอะนิวเซนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันบ้างนะครับสวีเดนเอาชนะด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งและทางด้านของเนเธอร์แลนด์เอาชนะด้านโปรตุเกสไปสามประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ